าร ล่าสุดนี่หลายคนก็ไปเดินที่ตลาดแล้วก็ไปสแกนค่าข้าวเหนียวหมูปิ้ง เป็นภาพที่ชินตา แต่ถ้าย้อนไป สอง ปีก่อน สาม ปีก่อนไม่ชินแปลกประหลาด ทุกวันนี้ค่ะ คนใช้แอปพลิเคชันในการจ่ายเงินมากขึ้นนะคะ เพราะอะไรเป๋าตังแอปเป๋าตังนี้เปลี่ยนสังคมไทยอย่างชัดเจน แต่ก่อนอื่นจะพาคุณผู้ชมไปดูสังคมไร้เงินสดกันก่อนเพราะเทรนด์มันมา ด้านนี้มีงานวิจัยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ไปดูในกราฟิกแรกกันก่อน งานนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจาก We Are Social and h u s u d นะคะ เผยรายงานดิจิทัล สองพันยี่สิบเอ็ด Global Overview Report ก็เป็นการเก็บรวบรวมสถิติการใช้นะงานในโลกออนไลน์ เทรนด์ของโลกออนไลน์ การใช้แอปพลิเคชันเกี่ยวข้องกับการเงินในโลกออนไลน์มากขึ้น ไทยเราต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ยืนหนึ่ง <laughs> สิบ อันดับประเทศ mobile ที่ใช้ mobile banking มากที่สุด ไทยเรายืนอันดับหนึ่ง เข้าไปสำรวจค่ะ คนกลุ่มอายุ สิบหก ถึง หกสิบสี่ ปีนะคะ ที่ใช้พวกแอปนะคะแอปพลิเคชันทางการเงินทุกๆเดือน หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไทยเราได้มาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ อันดับหนึ่งของโลก